สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่ต้อยพาเข้าครัวคือเก่าค่ะพาเข้าครัวเฮ็ดหยังเนาะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาได้อีหยังแหน่เนาะค่ะ แต้วแต้วแต้ว กำลังเข้าครัวค่ะกับแม่เตี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ เขาก็มาตลาดจ้า มาฮอดตลาดเดี๋ยวนี้ ตลาดมาฮอดเดี๋ยวนี้
กำลังเฮ็ดกับข้าวสู่ทีมงานเฮากินอีกคือเก่าเนาะค่ะ
มากับฟ้าวมาลูกปุ๊บปั๊บซะก่อน หิวข้าวนะ
กำลังเฮ็ดกับข้าวสู่ทีมงานเฮากินอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง
หิวข้าว
มื้อนี้แม่เตี้ยสิเฮ็ดอีหยังนี่ คือ
จะผัดเส้นใหญ่
บ่ อีกแล้ว
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่เส้นใหญ่แม่เตี้ยเราเส้นใหญ่ค่ะพี่น้อง เตี้ยเราเส้นใหญ่เนาะ
มันบ่ค่อยอยากกินข้าวนะยามเที่ยงอะนะ
อ๋อ แม่นบ่
เห็นบ่สั่น เต้ยเนี่ยยังบ่กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
เลยบ่เฮ็ด
บ่จ้าบ่
บ่มีผู้เฮ็ดแม่นบ่
ก็เลยบ่เฮ็ดกับข้าว
<laughs>
ไก่เบิดพอดีก็เลยบ่ได้ไปเลยแล่นไปซื้ออีก ไปทอดไก่กินไก่เบิดพอดี
แม่ต้อยก็กำลังทอดหมูเนาะค่ะทอดหมูก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะอาหารเฮา ค่ะทีมงานเฮาก็กำลังทยอยมากินข้าวเนาะค่ะ
มาฮอดน้ำกันเลยยังข้าวอยู่
แล้วผมขึ้นอะไรรถติดตุ่ม ทำได้ไหมครับ ที่พิษอะไรเลยคุณ จำนี้ ไก่เจ้าเพื่อนนะ นี่ของไก่ตัวนี้ นี่เป็นไง รอรอที่นี้
เฮ็ดหยังเนาะจวดจวดเนาะ
รอโต้น
พรไฟข่อยแน่
เอาข้อเกิดที่ไหน
เออพรลงแน่ลูกเออ ว่ามันเดียดพรเข้าใกล้กระทะก็บ่ได้ <laughs>
แต่ว่า
ทอดหมูค่ะ
พอแล้วแค่อู้แค่บอสมันโอ้
แซ่บว่าจะได้แซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
กลับเมื่อบ้านผมหมด
มันก็ปรุงมันใส่น้ำตาลแดง
จัก
อ้าวอย่างเนาะบาด้
โอ
มันตายบ่
แม่เตี้ยก็ได้จักเฮ็ดหยังดอก
โอ้ยบอกว่าหัว
อ้า
บักนาวก็ว่าตายเพราะบักนาวก็แล่น
เต้ามาไก่เลยเด้อมันมือมันน่ะ
กำลังวุ่นวายเฮ็ดแนวกินกินเที่ยงกันค่ะพี่น้อง กะต่างคนต่างเฮ็ดเนาะค่ะเฮ็ดแบบ บ่แม่นว่าต่างคนต่างเฮ็ดค่ะเห็นว่า ผู้ใดอยากอิหยังก็เฮ็ดไปกินไปนำกันช่วยกันเนาะค่ะต่างคนก็ต่าง อยากอันใดก็เฮ็ดกินเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครัวเฮ็ดบ่ทันใจ โอ้ ลวกกุ้งค่ะพี่น้อง ลวกกุ้ง อันนี้ทอดหมูค่ะทอดหมูกรอบจะทอดหมูกรอบกินก็ตำบักทั่วเนาะค่ะ
ตัวใหม่เลย
โอ้
อ้าว ทางนั้นก็ เป็นยิน เป็นมือแม่นาคนั่นนี่เศร้าหาแตะบักนั่ง
เมื่อไรมันโอเคเอ้ยยังไง
เมื่อลอยว่าซั่น นี่เด้
บ่เฮ็ดเป๊กบ่หัว
เราก็เบิดเรา
กับ ไอ้เต้ยเด้ กับอันนั้นสร้างเต้ยนี่เด้
ด้านไหนด้านนี้เมื่อกระไร หน้ามันเหี่ยวท้องเที่ยว
อีหล่าบ้านนาก็เฮ็ดเส้นอีหล่าบ้านนาเส้นใหญ่ เส้นใหญ่คักใหญ่แน
จะมันอยากบาย่เนาะ
พูดล่ะ
เห็นเฮ็ดก็อยากบายน้ำเนาะเส้นใหญ่นี่
เส้นใหญ่ เส้นใหญ่
เอาบัด กันให้ใบแหน่บ่มีเส้นใหญ่ก็ให้ใบนำแหน่บ่มีเส้นน่ะแหม มันเป็นจั่งใด
บายผู้เดียวว่าซั่น
มันเป็นจั่งใดเนาะเส้นใหญ่นี่ โอ้นมดีจ้ะล่ะ
หวัดดีจ้าเต้ยรังสิมัน
สวัสดีครับเด้อพี่น้องมาเด้อ
สูง
เพิ่นแน่นั่นท้องเพิ่นแน่นั่น
สูงละ ยังไง
ท้องเพิ่นแน่นั่น
สูง
สูงก็จะได้กินงัว
สูงหลายจะได้เงือกหาเอาไหมต้อย
สูงหลาย แล้วกินข้าวพี่น้องนะครับผมวันนี้ถ้าเบิ่งอันแม่ครัวเด้อเราเทียนให้หยังให้กินนะครับ
เส้นใหญ่ได้เตยมื้อนี้
เป็นไงบ่
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่เด้มันเส้นน้อย
ลูกเต้าก็มากินข้าวกินน้ำค่ะไปแต่ละคนละหยังไป นี่ก็คือทีมงานของฝ่ายของเฮาเนาะค่ะก็ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าแม่ต้อยเฮาก็จะมาตลาดกับแม่เตี้ย กับทีมงานเฮาไป ตลาดเฮาก็มาเนาะค่ะ ค่ะของเฮาก็ยังบ่ได้เก็บเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะก็ยังอยู่จำถุงอยู่
จ้าทีมงานจวดจ้าด มากับจวดจ้าดโลดจ้า
มาแล้วก็ เริ่มทยอยเฮ็ดกับข้าวกินกันค่ะ เพราะว่า ย้านหมู่หิวเนาะค่ะ
เตรียมกลับเลย
ผักคะน้าคือเป็นตะกรอบดีแท้
กรอบอยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องนุชซี่
เอาสวัสดีค่ะกำลังจะเอารถไปล่าง
แน่
เอารถตู้ไปล่าง
โอ้ เอาบ่ว่าเป็นรถไหล
ใช่ไปตามนี่ ให้ตาม แต่ หนาวมีซ้อนเจ้า
ใส่น้ำตาลใส่โอ้ใส่ผงชูรส
อย่างนี้ ได้แล้วแก่ได้เนาะ ได้เหมือนกัน
แม่เตี้ยแม่เตี้ยแม่เตี้ยแขวข่อยบ่มีเด้อแม่เตี้ย
โอ้พัดอยู่จ้าพัดอยู่ซุกอยู่
แขวข่อยบ่มีเด้อแม่เตี้ยแม่เตี้ย
ตอนใหญ่หลายเพิ่นบ่มีแขว
ตอนใหญ่ติบ่มีแขว
ลุง ว่างบ่ ถอยรถออกนู่นแน่เดี๋ยวหนูจะเอามาจากสี่เก็บนะ
ถอยรถตู้
อันถอยรถตัวออกนู่นแน่ขั้นหนูจะเอามาจากสี่เก็บ ลุงถอยออกลุงถอยออกนะ
เออเออ
นี่แหละที่ตัวนี่
รถตู้ข้างไหน
ข้างไปนี่ละ
เอา ลืมมันนี่พี่น้อง ทอดไว้แล้วค่ะแต่ไปเว้าเพื่อนนี่ค่ะ
แม่เตี้ย
จ๋า จะไปไหนจ๊ะ
ไปล้างรถ
ไปล้างรถ ทำไมไม่ให้รถล้างเอง เอาละบ่
ไม่
กินของมันสิอ้วน
อ้วนแล้ว
อ้วนแล้วตรงนั้นอ้วน
แม่ต้อยหาชุด แดนเซอร์ให้ได้จ้าสวัสดีค่ะ ชุดแดนเซอร์รอบอัน โชว์ปีนี้ทั้งหมดเลย
อันโชว์ปีนี้
แมนทั้งชุดลำซิ่งทั้งชุดเต้น
โอเคเก็บแล้วเรียบร้อยค่ะ
เพราะว่าเหมือนใส่บอลลอกให้เอาชุดใหม่มาใส่
เออ
แล้วก็อยากให้ใส่ซ้ำกันนะแต่ละรอบแต่ละรอบก็เลยว่าให้พอดีแล้วให้แม่ต้อยหาให้
อันนั้น แม่เก็บพับใส่กันไว้แล้วเรียบร้อยหมดล่ะ อัน
ว่ามันค่อยจะคนเขาไปได้มันคนเขาไปบ่ได้มันไม่บอกเขาไป
เออบ่ บ่เฮาเอาไปแต่เฉพาะที่สิใส่
เอาใส่
แม่น
กระยางละสองตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเลือกไว้ให้เอาอย่างละสองแม่นบ่
แม่นจ้ะไม่จะเป็นยิ่งกระยางละสองตัว
โอเค
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
จ้า เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะกับข้าวก็ได้ มื้อเช้าซุปหน่อไม้แซ่บอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็หิวอีกอะ
ว้าวหลายเฮ็ดอยู่ ไหวหลาย
อย่าโวยอย่าโวยหิวข้าวอย่าโวย
ไหวหลาย
อ่อนซ่อนคาอ่อนหาแนวต้มเด้อเมเตีย
ต้มอยู่คาบาดสิกินกับแก้วบ่
นั่นแหม่คาอ่อนซื้อมา
แล้ว กินกับแก้วบ่
กับหยังก็ได้ ตามซ่อนค่ะข้าวต้มแล้วนะแม่เตี้ยต้ม มือล้วนเพิ่นละวะพูดถึงว่าหาเจ้าอยากต้มไก่ต้มหยังนะ
หา
ข่าอ่อน
ไปต้มกินอยู่ละเอาแต่ข้าวอ่อน
เออนะข่าอ่อนขอยซื้อมา3 มัด เอาขอยคือเริ่มข้าวแท้ละบัด
อิหยังอ่ะ
ขอยคือเอาไปหาเจ้านะ
บ่จักเด้ บ่จักเด้ค่ะ
ถือบ่น้อถือบ่น้อบ่ถือดอกเนาะ
เขาก็ถามหลายแต่แม่ของเอเป็นใครเขาว่า
ฮะ
เขาก็ถามใน YouTube หลายแต่แม่ของเอเป็นใครเขาว่า
แม่ของเอ็มก็คือแม่เตี้ย
ขอบคุณนะจ้าพ่อลุง ขอบคุณจ้า
แม่ก็คือแม่ ล้าง แม่ไม่ใช่ดาราแม่มีแต่แ
ค่ะ
ฟชั่น
ก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะก็คลิปหน้าจังพ้อกันกับแม่ต้อยแม่เตี้ยแล้วก็อีหล่าบ้านนาใหม่เนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็จะเฮ็ดให้ FC เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮานี่เฮ็ดหยังแหน่ มีหน้าที่เฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละอย่างแต่ละมื้อแต่ละเว็นไปนี่ก็คือเป็นของที่ว่าซื้อมาเมื่อกี้เนาะค่ะก็ยังเก็บบ่ได้แล้วยังปงกันไว้อยู่ค่ะ อย่าด่ามาเด้อค่ะว่าปง
มันก็ต้องว่างสักวันล่ะแม่ต้อย
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะบ๊ายบาย หันหน้ามาแหน่เฮ็ดปกเฮ็ดปก หันหน้ามาแหน่เฮ็ดปก อะปกอะปก เอาหนึ่ง เอาเดี๋ยว ลืม